สวัสดีครับ อาจารย์ก้องภพ ตระกูลหวังดีนะครับ เป็นอาจารย์ประจำสาขาวิชาการโรงแรมและการท่องเที่ยวนะครับ วันนี้จะนำเสนอวิชาศิลปะการให้บริการนะครับ วิชาศิลปะการให้บริการนะครับ มีความจำเป็นนะครับต่อนะครับ วิชาการโรงแรมและการท่องเที่ยวมากๆนะครับ เพราะถือว่าเป็นจิตใจที่เขาเรียกอะไรนะมีจิตใจที่รักในงานบริการนะครับ เรามาดูนะครับ ความสำคัญของงานบริการนะครับ คุณต้องบริการด้วยจิตใจที่นะครับ เต็มเปี่ยมไปด้วยการที่คุณมีความรักความรับผิดชอบนะครับ และก็นะครับมีความรับผิดชอบต่องานที่ทำนะครับ เพราะฉะนั้นเรามาดูความหมายของหัวใจบริการนะครับ หมายถึงอะไรนะครับ หมายถึงการอำนวยความสะดวก การช่วยเหลือนะครับ การให้ความกระจ่างนะครับ การดูแลนะครับ การสนับสนุนให้กับลูกค้านะครับ ให้ ลูกค้าพึงพอใจกับสิ่งที่นะครับ เรา ให้บริการเขานะครับ เพื่อให้เขากลับมาใช้ซ้ำนะครับ กลับมา ใช้บริการซ้ำนะครับ เทคนิคการให้การการให้บริการนะครับ จะประกอบด้วยเทคนิค ห้า กนะครับหนึ่งนะครับกแรกคือการต้อนรับนะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยเวลาคุณดูแลลูกค้านะครับ คุณจะต้องมีรอยยิ้มนะครับ ต้อนรับลูกค้านะครับ พูดจาให้ความทักทายแบบเป็นกันเองนะครับ แล้วก็ยิ้มแย้มแจ่มใสนะครับ และด้วยความตั้งใจและเต็มใจนะครับ กที่สองนะครับ เป็นการค้นหาความรู้นะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยการที่คุณทำงานอะไรก็แล้วแต่นะครับ คุณอาจจะไม่ได้เป็น งานที่ทำมาก่อนนะครับ หรืออาจจะไม่มีความรู้ในในเรื่องงานที่ทำมาก่อนนะครับ ฉะนั้นคุณจะต้องหาความรู้ใหม่ๆอยู่เสมอนะครับ คุณจะต้องเข้าใจความต้องการที่แท้จริงของผู้รับบริการนะครับ หรือลูกค้านะครับ เพื่อที่จะเพิ่มศักยภาพในการให้บริการนะครับ กที่สามนะครับ คือการเสนอความช่วยเหลือนะครับ ด้วยจิตอาสานะครับ เพราะฉะนั้นอันนี้นะครับก็คือการที่คุณ เป็นพนักงานบริการนะครับ คุณต้องดูแลลูกค้านะครับ โดยที่นะครับ เวลาลูกค้าเดินเข้ามานะครับ คุณไม่ต้องให้ลูกค้าถามว่า มีอันนี้ไหมมีอันนั้นไหมนะครับ คุณอาจจะต้องทักทายลูกค้าก่อนนะครับ แล้วก็ถามว่ามีอะไรให้ช่วยนะครับ หรือคุณลูกคุณลูกค้าต้องการอะไรนะครับ เพื่อเป็นการสร้างความประทับใจให้กับคุณลูกค้านะครับ กที่สี่นะครับ เป็นการป้องกันความปลอดภัยนะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยการที่ลูกค้ามาใช้บริการ นะครับ ที่ร้านค้าของเรานะครับ หรือที่องค์กรของเรานะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยเราจะต้องมีความรับผิดชอบนะครับ ต่อหน้าที่ที่ทำนะครับ และมีความรับผิดชอบต่อความปลอดภัยของลูกค้าที่มาใช้บริการด้วยนะครับ กอสุดท้ายนะครับเป็นกอที่ห้านะครับการประเมินผลนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยการที่คุณทำงานทุกขั้นตอนนะครับการที่คุณดูแลลูกค้านะครับคุณจะต้องประเมินตัวเองด้วยว่า ลูกค้าเนี่ยได้รับความพึงพอใจมากน้อยแค่ไหนนะครับแล้วก็นำความ นำนำความพึงพอใจเนี้ยนำการประเมินนี้นะครับไปปรับปรุงแก้ไขสำหรับการบริการของตนเองนะครับเพื่อที่จะสร้างความเชื่อมั่นให้กับลูกค้านะครับแล้วก็ให้ลูกค้าเกิดความพึงพอใจนะครับ ต่อมานะครับเรามาเจอเทคนิคหนึ่งพอนะครับหนึ่งพอพานสามต่อเต่านะครับพอใจทำนะครับก็คือยินดีให้บริการนะครับรักงานบริการนะครับเพราะงานบริการเนี่ยคุณจะต้องเจออุปสรรคต่างๆนานานะครับคุณต้องเจอ ลูกค้าหลากหลายประเภทนะครับคุณต้องรองรับอารมณ์ของลูกค้านะครับสองตั้งใจทำขยันหมั่นเพียรนะครับคุณจะต้องมีความตั้งใจนะครับในงานที่ทำนะครับหรือการบริการที่คุณทำอยู่นะครับสามเต็มใจทำนะครับคุณต้อง จิตใจจดจ่ออยู่กับงานที่ทำนะครับและตรวจสอบงานที่ทำว่ามีข้อผิดพลาดใดๆหรือเปล่านะครับ ถ้ามีข้อผิดพลาดนะครับจะต้องแก้ไขนะครับเพื่อที่จะให้เกิดศักยภาพในการทำงานนะครับ ข้อควรระวังในการให้บริการนะครับหนึ่งไม่สนใจนะครับต่อความต้องการของผู้บริการนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยเวลาถ้าสมมุติว่าลูกค้าที่มาใช้บริการนะครับแล้วคุณไม่สนใจต่อความต้องการของลูกค้าเนี่ยลูกค้าอาจจะเกิดความรู้สึกที่ ไม่ happy นะครับไม่มีความสุขในการที่จะมาใช้บริการหรืออาจจะใช้บริการเสร็จนะครับอาจจะไม่กลับมาใช้ซ้ำนะครับทุกกรณีนะครับเพราะฉะนั้นจึงต้องระวังนะครับไม่แสดงพฤติกรรมหรือกิริยาที่ไม่เหมาะสมกับลูกค้านะครับ สองนะครับให้บริการขาดตกบกพร่องนะครับถือว่านะครับอันนี้เป็นสิ่งสำคัญนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยการบริการนะครับจะต้องนะครับเต็มที่กับลูกค้าอยู่เสมอนะครับเพราะฉะนั้นกับการที่คุณให้บริการลูกค้าที่ขาดตกบกพร่องนะครับเมื่อเกิดปัญหาขึ้นแล้วเนี่ยนะครับคุณอาจจะนะครับมีผลกระทบต่องานที่ทำนะครับและอาจจะเกิดผลเสียหายต่อนะครับสิ่งที่จะเกิดขึ้นตามมานะครับ สามนะครับการดำเนินการล่าช้านะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าสมมุติว่าเกิดปัญหาแล้วเนี่ยมันก็จะเกิดเหตุการณ์ล่าช้านะครับเป็นลักษณะที่เป็นคุณลักษณะที่ไม่ดีเลยนะครับเพราะถือว่าคุณทำงานไม่ตรงเวลาไม่ on time นะครับถือว่าคุณไม่มีความรับผิดชอบต่อหน้าที่ที่ทำหรืองานที่ทำนะครับ สี่นะครับใช้วาจากิริยาที่ไม่เหมาะสมนะครับเพราะงานบริการลูกค้าเนี่ยนะครับถือว่าเป็นการบริการที่นะครับต้องใช้จิตใจนะครับและใช้ความรู้สึกนะครับเพราะบางอย่างเนี่ยนะครับการการให้บริการเนี่ยนะครับลูกค้าจะต้องมารู้สึกว่าฉันต้องมาได้รับความบริการหรือการบริการที่ดีนะครับการที่ลูกค้าเนี่ยได้รับ คำพูดหรือกิริยาที่ไม่เหมาะสมของพนักงานเนี่ยลูกค้าอาจจะเกิดความไม่พอใจนะครับหรืออาจจะเกิดความ สับสนหรืออาจจะแบบถ้าสมมุติว่าคุณเจอลูกค้าที่อารมณ์ร้อนมานะครับคุณอาจจะเกิดการ เขาเรียกอะไรนะทะเลาะวิวาทหรือเกิดการวิวาทนะครับหรือการโต้เถียงนะครับระหว่างลูกค้ากับเจ้าหน้าที่นะครับเพราะฉะนั้นคุณจะต้องดูแลให้ดีนะครับ ห้านะครับ การที่ลูกค้านะครับตั้งใจมาใช้บริการของเราเนี่ยลูกค้ามีความคาดหวังมากนะครับ เพราะฉะนั้นอย่าทำให้ลูกค้าเกิดความผิดหวังนะครับ เพราะนะครับตั้งแต่ลูกค้าที่เดินทางเข้ามานะครับ แล้วลูกค้าเนี่ย สังเกตคุณเลยตั้งแต่ว่าคุณยิ้มแย้มแจ่มใสไหมคุณดูแลเขาไหมนะครับ คุณให้บริการเขาเต็มที่ไหมนะครับ เหมือนคุณคุณเหมือนกันนะครับ เวลาคุณไปซื้อของนะครับ หรือว่าเวลานักเรียนเนี่ยไปซื้อของนะครับ เวลานักเรียนไปซื้อของเนี่ยถ้านะครับไปเจอบริการที่ไม่ดี เจอพนักงานที่ประพฤติตนที่ไม่ดีนะครับ ให้บริการที่ไม่สมคุณภาพที่เราจะต้องการนะครับ คุณก็จะรู้สึกว่าไม่ happy คุณก็โกรธละ หรือคุณอาจจะไม่พอใจนะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยอาจจะเกิดความผิดพลาดให้กับองค์กรหรือบริษัทหรือกับงานที่เราทำได้นะครับ ต่อไปนะครับเราจะเรียนรู้เรื่อง Service Mind นะครับ Service Mind ก็คือจิตใจให้บริการนะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยงานบริการทุกอย่างนะครับ คุณจะต้องมีจิตใจให้บริการนะครับ หรือเรียกภาษาอังกฤษว่า Service Mind นะครับ Service Mind ถือเป็นหัวใจสำคัญของงานบริการนะครับ ที่ คนทำงานบริการจะต้องให้บริการแก่ลูกค้านะครับ อย่างสมเขาเรียกนะสมประสิทธิภาพหรือคุณภาพที่ลูกค้าต้องการต้องการนะครับ Service Mind นะครับ แบ่งแยกออกเป็นทั้งหมด สิบเอ็ด คำตามตัวอักษรได้ดังนี้นะครับ อ่าเรามาเจอคำแรกนะครับ ตัว S ตัวแรกนะครับ S ตัวแรกมาจากคำว่า smile นะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยเวลาคุณดูแลลูกค้านะครับ หรือลูกค้าเข้ามานะครับ คุณต้องยิ้มนะครับ smile แปลว่ายิ้มนะครับ คุณต้องยิ้มแย้มแจ่มใสเสมอนะครับ ในขณะที่ให้บริการลูกค้านะครับ เพื่อที่จะให้ลูกค้าเนี่ยเกิดรอยยิ้มกลับไปนะครับ หรือว่าช่วงขณะที่ลูกค้ามารับบริการนะครับ ลูกค้าจะต้องมีรอยยิ้มกลับไปนะครับ หรืออาจจะมีความสุขนะครับในการเลือกซื้อสินค้าและรับบริการนั้นๆนะครับ ตัวที่สองนะครับ E นะครับ enthusiasm นะครับ เป็นความกระตือรือร้นเอาใจใส่ลูกค้านะครับ เพราะฉะนั้น ผู้ให้บริการจะต้องมีความกระตือรือร้นนะครับ สนใจและใส่ใจลูกค้านะครับ เพราะลูกค้าเนี่ยนำเงินมาให้เรานะครับ ลูกค้าเนี่ยมาใช้บริการของเรานะครับ เพราะฉะนั้นแสดงว่าลูกค้าเนี่ยสนใจสินค้าหรือบริการของเรานะครับ คำต่อไป R มาจากคำว่า rapid rapidness นะครับ เป็นความรวดเร็วนะครับ และมีคุณภาพนะครับ เพราะฉะนั้นการบริการลูกค้านะครับ คุณจะต้องบริการแบบรวดเร็วนะครับ และก็ต้องมีคุณภาพด้วยนะครับ ไม่ใช่การบริการที่แบบว่าผ่านๆไปทีนึง คือแบบว่านะครับ เพราะลูกค้าที่เข้ามานี่ครับ ถ้าสมมุติว่าบางทีองค์กรของคุณหรือบริษัทของคุณหรือสินค้าของคุณเนี่ยเป็นที่ต้องการของตลาดใช่ไหมครับ พอเป็นที่ต้องการเนี่ย ถ้าสมมุติคุณบริการช้านะครับ และลูกค้าที่มาหลังๆเนี่ยอาจจะเกิดการรอคอยนาน หรืออาจจะเกิดอารมณ์ที่ไม่พอใจนะครับ เพราะฉะนั้นคุณจะต้องดูแลลูกค้าอย่างรวดเร็วและมีคุณภาพนะครับ V นะครับมาจากคำว่า value นะครับ คุณต้องคำนึงถึงมูลค่าของสินค้าและบริการนะครับที่คุณทำนะครับ คุณจะต้องสร้างคุณค่าให้กับตัวเองนะครับ และก็คุณก็ต้องให้ความ เขาเรียกมั่นใจนะครับ ให้คุณค่าของลูกค้าด้วยนะครับ ที่มาใช้บริการนะครับ I นะครับมาจากคำว่า impression นะครับ impression นี่ก็คือความประทับใจแรกนะครับที่เห็นนะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยคือคุณไม่รู้จักลูกค้ามาก่อน ลูกค้าก็ไม่รู้จักคุณมาก่อนนะครับ เพราะฉะนั้นคุณจะต้องสร้างความประทับใจนะครับ เวลาลูกค้ามาใช้บริการเนี่ยเขาจะรู้สึกว่าเฮ้ยคุณเนี่ยลูกพนักงานคนนี้ให้ความประทับใจนะครับ สร้างความประทับใจให้ลูกค้าเนี่ยเกิดความประทับใจ รู้สึกชื่นชมนะครับ ชื่นชอบแล้วกลับมาใช้ซ้ำนะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยการ สร้างความประทับใจเนี่ยอาจจะเป็นกริยามารยาทนะครับ รอยยิ้มนะครับ หรือการแต่งกายนะครับ หรืออาจจะเป็นบุคลิกภาพก็ได้นะครับ ต่อมานะครับเป็นตัว C นะครับ courtesy นะครับ เป็นความสุภาพอ่อนโยนนะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยการให้บริการลูกค้านะครับ คุณจะต้องมีความสุภาพอ่อนโยนนะครับ มีการพูดคุยเจรจาทักทายนะครับ กับลูกค้าสม่ำเสมอนะครับ เพื่อที่จะให้ลูกค้าเกิดความรู้สึกว่าเฮ้ยมีความ friendly นะครับ มีความรู้สึกว่า เป็นเพื่อนนะครับ สามารถบอกได้นะครับว่าเราต้องการอะไรนะครับ หรือชี้แนะหรือข้อเสนอแนะต่างๆนะครับ E นะครับ endurance นะครับ คือความอดทนนะครับ งานบริการเป็นงานหนึ่งนะครับ ที่คุณจะต้องเจอคนที่หลากหลายนะครับ ที่ ลูกค้าเนี่ยหลากหลายรูปแบบเลยนะครับ บางคนมาแบบอารมณ์ร้อนนะครับ เราจะต้องรู้จักควบคุมอารมณ์นะครับ บางคนอาจจะเกิดเหตุการณ์ใดๆขึ้นมาก็แล้วแต่นะครับ หรือบางคนอาจจะมีสถานการณ์นะครับ เฉพาะหน้าต่างๆนะครับ คุณจะต้องมีความอดทนนะครับ และก็ทำให้เหตุการณ์นั้นผ่านไปได้ด้วยดีนะครับ เป็นการดูแลลูกค้านะครับ เพื่อให้ลูกค้านั้นนะครับ ได้รับความพึงพอใจในการบริการนะครับ ต่อมาเรามาเจอคำว่า mind นะครับ mind ที่แปลว่าจิตใจนะครับ M นะครับ make believe นะครับ คุณต้องเชื่อมั่นให้กับลูกค้าว่าลูกค้าเนี่ยที่มาหาคุณแล้วเนี่ยมาซื้อบริการนะครับ หรือมาใช้บริการนะครับ หรือมาซื้อสินค้าเนี่ยจะได้รับการบริการที่ดีนะครับ ลูกค้าจะต้องเชื่อมั่นกับบริการนะครับ และจะต้องมีความสุขกับสิ่งที่ได้รับนะครับ กลับไปเนาะ เพราะฉะนั้นเนี่ยเพื่อให้เกิดการบริการที่ดีนะครับ ลูกค้าต้องได้รับฟังสิ่งที่ดีจากเรานะครับ เราจะไม่พูดสิ่งที่ไม่ดีนะครับ หรืออาจจะไม่พูดในด้านลบนะครับ ของสินค้าหรือของผลิตภัณฑ์ หรือของตัวพนักงาน หรือของตัวองค์กรนะครับ I นะครับ มาจากคำว่า insist นะครับ ยืนหยัดในสิ่งที่ทำนะครับ เพราะในเมื่อคุณเป็นงานบริการแล้ว คุณเป็นพนักงานให้บริการนะครับ คุณต้องยืนหยัดกับสิ่งที่คุณทำนะครับ คุณต้องตั้งใจเพื่อที่จะบริการให้ลูกค้านะครับ เกิดความประทับใจนะครับ และนะครับ บางทีคุณอาจจะเจอลูกค้าที่เอาแต่ใจนะครับ เอาแต่อารมณ์นะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยคุณต้องยืนหยัดนะครับ ไม่ว่าเจอปัญหาอะไร คุณจะต้องผ่านมันไปให้ได้นะครับ และคุณจะต้องนะครับ อดทนนะครับ และสุดท้ายคุณก็จะเป็นพนักงานที่ประสบความสำเร็จนะครับ N นะครับ necessitate นะครับ เพราะลูกค้าคือคนสำคัญนะครับ ลูกค้าไม่ใช่พระเจ้า เพราะทุกคนเนี่ยอาจจะคุ้นเคยกับคำว่าลูกค้าคือพระเจ้า ลูกค้าไม่ใช่พระเจ้านะครับ แต่ลูกค้าคือเจ้าของเงินนะครับ ที่จะนำรายได้มาให้กับองค์กรหรือกับ บริษัทของเรานะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยเราทำงานนะครับ เราเป็นพนักงานบริการเราต้องได้เงินเดือนนะครับ รายได้จากลูกค้าถูกไหมครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยลูกค้าคือคนสำคัญที่นำรายได้นะครับ มาให้เรานะครับ เอาเงินเดือนมาให้เรานั่นเองนะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยเราต้องดูแลลูกค้าเป็นอย่างดีนะครับ เราจะต้องดูแลลูกค้าทุกคนนะครับ ให้เท่าเทียมนะครับ ให้พิเศษเหมือนเหมือนกันนะครับ โดยที่ไม่แบ่งแยกหรือเลือกว่าลูกค้าคนนี้โอ้ยแต่งตัวดีนะครับ หรือหุ้ยคนนี้น่าทางจะมีเงินนะครับ คนนี้ไม่มีเงินนะครับ เพราะคุณไม่สามารถแยกได้ว่า ลูกค้าคนนี้นะครับ อาจจะไม่สามารถตัดสินด้วยจากรูปลักษณ์ภายนอกได้นะครับ D นะครับ มาจากคำว่า devote นะครับ devote ก็คือการที่คุณจะต้องอุทิศตัวนะครับ อุทิศตนนะครับ ให้กับงานที่ทำนะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยเวลาคุณทำงานบริการนะครับ คุณจะต้องนะครับรองรับอารมณ์ทุกๆสิ่งอย่างนะครับ แล้วก็จะต้องดูแลช่วยเหลือนะครับ แล้วก็เขาเรียกอะไรนะ เป็นการที่ให้บริการนะครับ ทุ่มเทกับการทำงานให้กับ องค์กรนะครับ เพื่อที่ให้ลูกค้าเขาเรียกอะไรนะ สร้างความชื่นชื่นใจให้กับลูกค้านะครับ แล้วก็สร้างความประทับใจนะครับ เพื่อลูกค้าที่เรารักนะครับ เพื่อเพื่อร่วมงานของเรานะครับ และสุดท้ายเนี่ยเพื่อเจ้านายของเราหรือเพื่อองค์กรของเรานะครับ นะครับทีนี้เรามาพูดถึงเรื่อง personality บ้างนะครับ บุคลิกภาพนะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยงานบริการของเราเนี่ยนะครับ เราจะต้องมีบุคลิกภาพที่ดีนะครับ บุคลิกบุคลิกภาพเนี่ยนะครับ ภาษาอังกฤษเรียกว่า personality นะครับ personality เนี่ยนะครับ สามารถออกมาได้นะครับ จากการกระทำนะครับ หรืออาจจะออกจาก การแต่งกายนะครับ การไหว้นะครับ กริยาต่างๆนะครับ เพราะฉะนั้นเรามาดูคำว่า personality personality เนี่ยเป็นลักษณะเฉพาะของบุคคลบุคคลนั้นนะครับ มีความแตกต่างระหว่างบุคคลนะครับ เพราะฉะนั้นความคำว่าบุคลิกภาพเนี่ยหมายถึงบุคลิก บุคลิกภาพนะครับ คุณลักษณะทางกายทางใจนะครับ ความรู้สึกนึกคิดนะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยบุคลิกภาพสำคัญนะครับ กับพนักงานที่ให้ผู้บริการนะครับ เพราะว่าลักษณะโดยรวมของพนักงานเนี่ยจะต้องออกมาดูดีนะครับ ทั้งภายนอกและภายในนะครับ เดี๋ยวเราจะมาดูกันว่าภายนอกภายในคืออะไรนะครับ อ่านะครับ องค์ประกอบและลักษณะของบุคลิกภาพนะครับ ลักษณะทางกายนะครับ อันนี้เราจะเรียกว่าอีกอีกแบบนึงก็คือเป็นลักษณะภายนอกนะครับ ได้แก่รูปร่างหน้าตาสัดส่วนผิวพรรณสีผมนะครับ ความสูงน้ำหนักนะครับ อันนี้เนี่ยเป็นอะไรที่เราไม่สามารถที่จะแก้ไขได้นะครับ แต่ถ้าสมมุติว่าใครที่จะไปเสริมหล่อนะครับ หรืออะไรเสริมสวยอย่างเงี้ยนะครับ สามารถทำได้นะครับ เพราะ คือคนเราเนี่ยนะครับจะขึ้นต้นด้วยจะขึ้นชื่อว่า คนเขาเรียกอะไรนะ คนจะหน้าตาดีนะครับ คุณคุณจะต้องมีการแต่งเติมนะครับ แต่งแต่งให้มันดูดี นะครับ ส่วนนะครับ ลักษณะอีกทางหนึ่งก็คือลักษณะทางใจนะครับ หรือบุคลิกภาพภายในนะครับ ได้แก่ความคิดความจำจินตนาการนะครับ ความสนใจและความตั้งใจ การตั้งใจนะครับ การตัดสินใจต่างๆนะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ย บุคลิกภาพภายนอกเนี่ยนะครับ เราสามารถเห็นได้นะครับ แต่บุคลิกภาพภายในเนี่ยเราไม่สามารถที่จะเห็นได้นะครับ แต่มันสามารถแสดงออกมาเป็นการกระทำของเราได้นะครับ อุปนิสัยนะครับได้แก่ความสุภาพอ่อนโยน ความซื่อสัตย์เชื่อถือได้นะครับ ความเคารพสิทธิของกันและกันนะครับ ไม่เห็นแก่ตัวนะครับ มีศีลธรรมจรรยานะครับ มีกิริยาที่สอดคล้องกับสภาพของสังคมนะครับ อารมณ์จะต้องดีด้วยนะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยบางคนนะครับที่คุณเป็นคนที่หงุดหงิดใจร้อนวู่วามนะครับ คุณจะต้องปรับเปลี่ยนอารมณ์ตัวคุณเองนะครับ เพื่อที่จะให้เกิดการบริการที่ดีนะครับ และนะครับไม่ไปกระทบกับจิตใจของผู้ที่มาใช้บริการนะครับ การสมาคมนะครับ คือการที่คุณจะใช้ชีวิตอยู่กับสังคมนะครับ ใช้ชีวิตส่วนรวมนะครับ ใช้ชีวิตกับเพื่อนร่วมงานนะครับ กับคนในสังคมนะครับ คุณจะต้องปฏิบัติตนให้นะครับ เข้ากันได้นะครับ หรือคุณจะต้องเอื้อเฟื้อเผื่อแผ่นะครับนะนะครับ สุดท้ายนะครับ วันนี้เราจะมาฝากไว้ที่เขาเรียกบุคลิกภาพภายในและภายนอกนะครับ บุคลิกภาพภายในนะครับ ภาษาอังกฤษเรียกว่า internal personality นะครับ เป็นบุคลิกภาพที่นะครับ ที่คุณไม่สามารถเห็นได้นะครับ อย่างเช่นนะครับ ความคิด ความอ่าน สติปัญญา การตัดสินใจ อารมณ์นะครับ ความฝันนะครับ ความปรารถนา ค่านิยมนะครับ แต่สิ่งเหล่านี้เนี่ย ถ้าสมมุติว่าคุณมีความคิดภายในนะครับ หรือบุคลิกภาพภายในที่เป็นด้านลบนะครับ มันจะแสดงออกมาทางพฤติกรรม และการแสดงออกทางการกระทำนะครับ จะเช่นสมมุติว่าวันนี้คุณอารมณ์ไม่ดี คุณหงุดหงิดไม่ดีนะครับ คุณ คุณเขาเรียก คุณอาจจะเจอสิ่งร้ายๆมา คุณอาจจะทะเลาะกับที่บ้านมา ทะเลาะกับเพื่อนมานะครับ แล้วคุณมาทำงานนะครับ แล้วเสร็จปุ๊บเนี่ยอารมณ์ของคุณยังต่อเนื่องนะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยเวลาลูกค้ามานะครับ พอลูกค้าเรื่องมาก พอลูกค้ามามีปัญหา พอลูกค้ามาจู้จี้ขี้บ่น คุณก็เก็บอารมณ์ไม่อยู่ คุณก็ไม่มี เขาเรียก คุณก็ไม่สามารถอดทนกับสิ่งที่เกิดขึ้นได้นะครับ และสุดท้ายมันก็จะมีปัญหานะครับ สุดท้ายนะครับก็คือบุคลิกภาพภายนอกนะครับ ครูอยากจะบอกว่านะครับบุคลิกภาพภายนอกนะครับ หรือ external personality นะครับ เป็นบุคลิกภาพที่คุณสามารถที่จะมีการแก้ไขปรับเปลี่ยนได้นะครับ ไม่ว่าจะเป็นนะครับ การเดิน กิริยามารยาท การแต่งตัว วิธีการพูดจาการนั่ง การยืนนะครับ รูปร่างหน้าตานะครับ ใครที่ไม่มั่นใจในเรื่องรูปรูปร่างหน้าตานะครับ คุณสามารถสร้างได้นะครับ ผมไม่ดีนะครับ คุณจะรู้ว่าการแต่งหน้ายังไงเหมาะกับคุณนะครับ การเซ็ตผมยังไงเหมาะกับคุณนะครับ หรือนะครับ การแต่งตัวยังไงที่เหมาะสมกับคุณ ให้ถูกกาลเทศะนะครับ ให้ถูกกับงานที่ทำนะครับ แล้ววิธีการพูดจาถือว่าคุณจะต้องมีการพูดจาแบบสุภาพนะครับ การนั่งการยืนนะครับ ทั้งหมดนี้มันสามารถออกมาเป็น personality หรือบุคลิกภาพให้คุณได้นะครับ แม้แต่กิริยาการไหว้นะครับ คนทุกๆวันนี้นะครับ นักเรียนทุกๆวันนี้ยังไม่สามารถอาจจะไหว้ถูกหรือเปล่าไม่รู้นะครับ เพราะว่าการไหว้เนี่ยมีทั้งหมดสามระดับนะครับ ก็คือหนึ่งการไหว้ ระดับเดียวกันนะครับอายุช่วงอายุเหมือนเหมือนกันนะครับสองนะครับไหว้ที่โตกว่านะครับไหว้บุคคลที่โตกว่าหรืออายุสูงกว่านะครับอันที่สามนะครับไหว้พระนะครับไหว้พระนะครับหรือไหว้สิ่งศักดิ์สิทธิ์อะไรอย่างเงี้ยนะครับเขาคือจะไหว้สามทั้งหมดสามระดับนะครับเพราะฉะนั้น ฝากไว้นะครับใครที่คิดว่าบุคลิกภาพนะครับลองสำรวจตัวตัวคุณเองนะครับว่าบุคลิกภาพของเราเนี่ยมีจุดด้อยจุดเด่นตรงไหนหรือเปล่านะครับถ้าจุดเด่นเนี่ยคุณพยายามสร้างให้มันอยู่อย่างนั้นให้มันคงทนนะครับแต่ถ้าสมมุติว่าตรงไหนที่มันด้อยด้อยกว่าคนอื่นนะครับคุณอย่าคิดว่ามันเป็นปัญหานะครับคุณพยายามปรับเปลี่ยนหรือแก้ไขนะครับเพราะฉะนั้นวันนี้นะครับเราก็นะครับเอาฝากไว้แค่นี้นะครับแล้วเดี๋ยวเรา ถ้ามีโอกาสนะครับเรามาเจอกันในครั้งต่อไปนะครับสวัสดีครับ